เรื่องของพรานล่าสัตว์ในสมัยก่อนก็เหมือนกับคนทั่วไป ที่มีทั้งล่าสัตว์เพื่อการยังชีพ และการล่าสัตว์เพื่อความบันเทิง คนที่ล่าเพื่อการยังชีพจะมีความสัตย์ต่ออาชีพของตนเป็นอย่างมาก และมีคติประจำตัวมากมาย อย่างเช่นไม่ล่าสัตว์ท้องแก่แม่ลูกอ่อน สัตว์ที่ยังไม่โตเต็มวัย หรือสัตว์ล่าต้องกินเนื้อได้ ไม่ใช่ใช้ประโยชน์เพียงแค่เขี้ยวเขาหรือว่างาเท่านั้น เห็นคุณค่าของการกระจายพันธุ์ของสัตว์ จะได้มีไว้ให้ล่าเป็นอาหารจนชั่วลูกชั่วหลาน พรานจำพวกที่ล่าเพื่อความบันเทิงนั้น มักเป็นที่รังเกียจแก่พรานท้องถิ่นทั่วไป จะแกล้งยิงทิ้งเสียก็ไม่อยากจะทำ เพราะไม่ใช่วิสัย แต่พรานพวกนี้ก็มักจะพบจุดจบไม่ค่อยจะสำราญเหมือนกับการกระทำมากนัก ส่วนมากก็ถูกสัตว์เล่นงานเอาถึงตายเช่นกัน อย่างเช่นหมู่บ้านที่อยู่ตามริมผืนป่าแก่งกระจาน ตามที่เจ้าของเรื่องได้เล่าให้ฟัง ว่าหมู่บ้านของแกสมัยรุ่นปู่รุ่นย่า มีอาชีพเป็นพรานล่าสัตว์กันทั้งนั้น ยังชีพด้วยเนื้อสัตว์และพืชผักตามป่าเขาเป็นหลัก การทำไร่นายังไม่มีมากนัก เนื่องจากว่ามีแต่ผืนป่าอันกว้างใหญ่ไพศาล ที่ราบลุ่มจะปลูกข้าวนั้นหายาก ทำไร่ก็พอแค่เอาไว้กินในครอบครัวเท่านั้น ยังไม่มีการขาย ผลผลิตใดๆ เพราะยังไม่มีการทำเป็นการค้าเกิดขึ้น อยากกินอยากได้อะไรก็แลกเปลี่ยนกันเอา ตามสิ่งของที่ตนพึงมีเท่านั้น การที่มีพรานบางส่วนในแถบนั้น ร่วมกับพรานต่างถิ่นหรือพรานในเมืองอีก15 คน พากันเข้าไปล่าสัตว์ตั้งที่พักเพื่อแสวงหาความบันเทิงในป่า โดยมีผลประโยชน์กันทั้งสองฝ่าย ฝ่ายในเมืองได้เที่ยวได้ล่าสัตว์เป็นประสบการณ์ ฝ่ายพรานบ้านได้เงินทองสินไหมเป็นค่าจ้าง เหล้ายาบุหรี่นอกมีให้สูบ ให้กระดกกันแบบไม่อั้น จึงเกิดเป็นอาชีพใหม่ไป อาชีพที่ไม่ใช่แค่พรานท้องถิ่นเท่านั้น ชาวบ้านแถบชายป่าก็ล้วนรังเกียจไม่แพ้กัน สาปแช่งให้คนพวกนี้วิบัติในเร็ววัน เหมือนคำสาปแช่งที่มีมาอย่างต่อเนื่องจะเริ่มส่งผล จากการพูดกันปากต่อปากทำให้พรานที่มีทั้งฝีมือและวิชาอาคมบางคน เห็นแก่ลาภทรัพย์สินเงินทอง พาคนต่างถิ่นเข้ามาทำลายแหล่งหากินของตนเองมากขึ้น จนล่วงเลยเข้าไปถึงขั้นอวดโชว์ของดีที่มีอยู่ ให้คนต่างถิ่นได้รู้ได้เห็นเป็นขวัญตาไปด้วย อย่างเช่น พรานวัยกลางคนที่มีวิชาอาคมมากกว่าใคร อย่างพรานเหลือ ได้โชว์ในสิ่งที่ตื่นตาตื่นใจมากกว่าใครเพื่อน คือการให้ทุกคนปีนขึ้นไปอยู่บนต้นไม้ เพื่อความปลอดภัยเสียก่อน แล้วใช้อาคมแปลงร่างเป็นเสือไปต่อหน้าต่อตาของพรานทั้งหลาย และผู้ที่ไปด้วยกัน ต่างก็พากันตื่นเต้นและตกใจ สิ่งที่ไม่เคยพบเห็นอะไรเช่นนี้มาก่อนในชีวิต หลังจากที่เยื้องย่างอวดโชว์อยู่ประมาณสัก10 นาที ก็กลับคืนร่างเป็นคนดังเดิม หลังจากสร้างความตื่นตาตื่นใจได้แค่นั้นยังไม่พอ พรานเหลือ ยังพาพรรคพวกเดินลึกเข้าไปในป่า เพื่อจะใช้วิชาเสือโชว์การล่าเหยื่อให้กับคนพวกนั้นได้ชมอีก โดยเมื่อเดินทางเข้าไปถึงป่าลึกเป็นที่พอใจแล้ว ก็สั่งให้ทุกคนรออยู่บนต้นไม้เช่นเดิม แล้วก็ใช้วิชาแปลงเป็นเสือพุ่งทะยานออกไปทันที ล่าสัตว์และลากเอากลับมากองไว้ให้ดู โดยมีทั้งหมูป่าและกระจงกระต่ายหลายตัว และอีก2ตัวที่สร้างความฉงนให้กับคนพวกนั้นเป็นอย่างมาก นั่นก็คือลูกเสือที่มีขนาดใหญ่กว่าแมวเล็กน้อย ที่ถูกกัดคอจนตายทั้งคู่ หลังเห็นว่าคงจะพอใจกับผู้ที่เห็นแล้ว ก็ได้คืนร่างเป็นคนอีกครั้ง เรียกทุกคนลงมาแบกเอาเหยื่อกลับไปทำอาหารที่เต็นท์พัก โดยทิ้งซากลูกเสือ2ตัวเอาไว้ที่นั่น เพราะไม่มีใครอยากจะกินเนื้อเสือมากนัก หลังจากนำเอาหมูป่ากระจงและกระต่ายหลายตัวกลับมาทำอาหาร ก็พากันดื่มกินร้องรำทำเพลงกันอย่างสนุกสนาน ป่าที่เคยเงียบสงบ ก็คึกครื้นไปด้วยเสียงปาร์ตี้เล็กๆของคนเพียงกลุ่มเดียวเท่านั้น สัตว์ป่าพากันนิ่งเงียบหลบซ่อนเพราะความหวาดกลัวและตื่นตกใจเสียงดัง ในค่ำคืนที่แสงจันทร์เพียงครึ่งดวง แต่ก็สาดส่องพอให้เห็นได้ถนัดตา หลังจากปาร์ตี้เล็กๆค่อยๆเงียบสงบลง คนพวกนั้นก็พากันหลับไหลไปทีละคนสองคน แม้แต่พรานที่มีความชำนาญป่าหลายคน กลับทำตัวตกอยู่ในความประมาท ที่ลืมแม้จะคิดว่าอันตรายใหญ่หลวงกำลังจะเกิดขึ้น แม่เสือกำลังเยื้องย่างเข้ามาใกล้ ด้วยความเคียดแค้นเต็มหัวอก เต็นท์ใหญ่2เต็นท์พรานท้องถิ่น4คน และพรานหรือนักเดินป่าจากในเมืองอีก15คน รวมแล้วก็19คน รวมอยู่ในกลุ่มใหญ่ๆ ต่างก็เมาไม้หลับไหลกันละเกะละกะ ประมาณสักตีสอง ก็มีเสียงแหกปากร้องของคนที่อยู่ด้านนอกสุด เป็นพรานท้องถิ่นคนหนึ่งใน4คน ดังโหยหวนด้วยความเจ็บปวด จากคมเขี้ยวและกรงเล็บของแม่เสือตัวนั้น พาเอาทุกคนตะเกียกตะกายลุกวิ่งหนีกันสุดชีวิต คงเหลือแต่พรานเสือสมิงคนที่ฆ่าลูกเสือตาย ยังยืนจังก้าท้าทายมัจจุราชอยู่อย่างไม่หวั่นเกรง มั่นใจในวิชาอาคมของตนเองเหลือขนานับ แม่เสือก็คงจะจำกลิ่นที่ซากลูกน้อยได้อย่างแม่นยำว่าเป็นคนนี้แหละที่ฆ่าลูกทั้งสองตายอย่างน่าอนาถ ทั้งๆที่ไม่เคยออกมาสร้างความเดือดร้อนให้กับใครแม้แต่ครั้งเดียว เสือพรานกับเสือป่า ก็ยืนจ้องตากันเพียงคู่เดียวเท่านั้น แล้วก็พุ่งกระโจนเข้าใส่ศัตรูทันทีพวกที่เหลือก็วิ่งหนีและปีนขึ้นต้นไม้เพื่อความปลอดภัยกันหมดแล้วลุ้นระทึกกับการต่อสู้ที่ดุเดือด แบบไม่มีใครยอมใคร ระหว่างพรานเสือสมิงที่มีศักดิ์ศรีเป็นเดิมพันและมีแม่เสือที่สุมมาโดยความแค้นถ้าเป็นพรานที่ขมังเวทด้วยกันคงจะรู้ผลว่าอะไรเป็นอะไรเพราะเสือพรานหรือจะสู้พละกำลังมหาศาลของเสือป่าแท้ๆได้ เรี่ยวแรงที่ฮึกเหิมแต่แรกก็เริ่มหมดลงหันหัวจะหนีอยู่ล่ำไป แต่ก็ถูกงับคอสะบัดกลับมาฟัดไม่ยั้งเพียงแค่ 3-4 ครั้ง ครั้งที่5ก็ทำได้เพียงหันหัวหนีและร้องด้วยความเจ็บปวดคลุกเคล้าไปกับฝุ่นและเลือดสดๆที่ไหลเปียกชุ่มไปทั้งล่างพวกที่ปีนขึ้นไปซ่อนบนต้นไม้แทบจะเมินหน้าหนีความสยดสยองของร่างพรานที่กลับกลายเป็นคนอีกครั้งถูกกัดกระชากฉีกเนื้อออกมาจนแทบจะจำสภาพไม่ได้ กองอยู่ตรงหน้าแม่เสือเหมือนกับกองเศษเนื้อก็ไม่ปานบางคนแทบจะคุมสติไม่อยู่มือไม้สั่นไปหมด ความรู้สึกเหมือนกับว่าต้นไม้มันกำลังจะเตี้ยลงเตี้ยลงเรื่อยๆ แม่เสือยืนหอบมองเหยื่อด้วยความสาแก่ใจ แล้วก็ผละเดินเยื้องย่างไปอย่างช้าๆจนหายลับเข้าป่าลึกไป คนหนีตายพวกนั้นกอดต้นไม้กันอยู่ยันสว่างเมื่อเห็นว่าปลอดภัยดีแล้วก็รีบปีนลงแล้วทิ้งสัมภาระรีบคว้าเอาแต่ปืนวิ่งหนีกันสุดชีวิต และเจอเข้ากับพวกที่ออกมาก่อนแต่หมดเรี่ยวหมดแรงอยู่ระหว่างทางรวมกลุ่มกันได้ก็รีบเดินหนีออกจากป่าด้วยความหวาดกลัวจนหลุดรอดมาถึงหมู่บ้านต่างคนก็ต่างแยกย้ายกันไปโดยไม่มีการพูดคุยกันอีกชาวบ้านและพรานทั้งหลายก็ไม่ได้ใส่ใจคนพวกนี้อยู่แล้วและคนพวกนั้นก็หายลับไปจากวงจรของป่าอย่างถาวร รวมทั้งพรานท้องถิ่นอีก2คนที่หนีรอดกลับมาได้ต่อมาพรานในหมู่บ้านจึงได้รู้ว่าที่คนพวกนั้นไม่โผล่มาอีกเพราะคงจะเจอดีเข้าแล้ว จากซากศพของพราน2คนที่อยู่กลางป่า แต่คนที่มีสภาพยับเยินจนแทบจำไม่ได้นั้น ต่างก็จำกันได้อย่างแม่นยำว่า เป็นพรานที่เก่งทางวิชาอาคม และชอบจะโอ้อวดอยู่สม่ำเสมอ จนพบจุดจบแบบแทบจะเบือนหน้าหนี แต่สุดท้ายก็ต้องช่วยกันหาฟืนมาเผาศพกันอุจาตา และได้นำเอากระดูกกลับมาให้ญาติบำเพ็ญกุศล อโหสิกรรมให้แก่กัน ไม่อาฆาตโกรธเกลียดกันอีก